ดูกาย เห็นจิต ดูความคิด เห็นธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้ เป็น วันอังคาร วันอังคารวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม วันอังคาร ยี่สิบห้า วันนี้ในห้วงช่วงเวลาแดดร่มลมตก ในขณะนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ ของดี ของวิเศษ ของท่านพระครู พิจิตรสรคุณ หรือหลวงพ่อพร ปภากโร แห่งวัด บางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพร แห่งวัดบางแก้วเมืองนครปฐม องค์ท่านนั้นเรียกว่าเป็นพระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระนักพัฒนานะครับผม มีศีลจรศีลจรวัตรที่ งดงามเป็นที่สักการะบูชาเคารพนับถือของพี่น้อง ชาวศรัทธาญาติโยม นะครับผมทั้งใกล้และไกลนั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพรปภากโร หรือท่านพระครูพิจิตรสรคุณนะครับผม ก็อย่างที่กราบเรียนว่าองค์ท่านนั้น เป็นพระที่กราบได้สนิทใจนะครับผม เป็นเนื้อนาบุญของโลก อันอุดมมงคลด้วยนั่นเอง องค์ท่านหลวงพ่อพรนี้ ได้ถือกำเนิดเกิดกายขึ้น เมื่อวันที่ สิบแปด เดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหก ท่านเกิดที่ตำบล สะกระเทียม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนี่แหละครับผม โยมบิดาของท่านนั้นมีชื่อว่าหลำ โยมมารดาของท่านนั้นมีชื่อว่าสะอิ่ง นามสกุลดั้งเดิม คือบัวคำนั่นเองนะครับผม ในสมัยเยาว์วัยนั้น ท่านหลวงพ่อพรนี้ ได้เรียนหนังสือหนังหาที่โรงเรียนใกล้บ้านของท่านก็คือโรงเรียนสะกระเทียมวิทยาคมนั่นเองนะครับผม ท่านเรียนหนังสือจนกระทั่งจบชั้นมศสาม สมัยก่อนเรียกว่ามศสาม ก็คือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนั่นเอง เมื่อจบมศสามแล้วจึงได้ออกมาช่วยบิดามารดาครอบครัวเนี่ยแหละครับผม ประกอบอาชีพเนี่ยแหละครับผม ในห่วงช่วงเวลาหนึ่งนั้น ก่อนที่ท่านจะบวชนั้นท่านไป ทำงานที่โรงงานแถบเมืองนครชัยศรีเนี่ยแหละครับผม ทำงานอยู่ได้ปีกว่า โยมบิดามารดาก็เห็นว่าเป็นหนุ่มแล้วก็อยากให้บวชเป็นพระนี่แหละครับผม แล้วก็โดยเฉพาะโยมมารดาของท่านนั้นมีความสนิทใกล้ชิดกับ ท่านพระประหลัดใบคุณวีโรแห่งวัดกลางบางแก้วเนี่ยแหละครับผม จึงได้ พามาฝากกับพระประหลัดใบให้อุปสมบทบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละครับผมที่วัดกลางบางแก้ว ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง หนุ่มพรนี้เมื่อมาถึงวัดกลางบางแก้วในช่วงปลายปีสองห้าก็ได้ เห็นปฏิปทาองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเนี่ยแหละครับผม เห็นว่าเป็นผู้ที่มีสง่าราศีองค์ท่านหลวงปู่เพิ่มนั้นผ่องใส เรียบร้อยนุ่มนวล หลวงพ่อพรในช่วงนั้น ก็เมื่อได้เห็นหลวงปู่เพิ่มก็ได้เกิดความศรัทธาแล้วก็อยากจะบวชอยู่กับท่านหลวงปู่เพิ่มเนี่ยแหละครับผม จึงได้กำหนดงานบวชขึ้นมาก็กล่าวว่าจะบวชที่วัดกลางบางแก้ว ได้เตรียมการซักซ้อมขานนาค แล้วก็ คิดว่าจะ มอบให้ท่านองค์หลวงปู่เพิ่มเป็นพระอุปัชฌาย์ นะครับผม ดังนั้น ท่านพระประหลัดใบคุณวีโรจึงได้กำหนดวันบวชก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แต่ได้เตรียมการทุกอย่างให้พร้อม เตรียมใจเตรียมตัว แล้วก็มันหัดท่องขานนาคให้ให้คล่อง นั่นเองแต่ว่า เมื่อถึงวันที่หกเดือนมกราคมขึ้นปีใหม่ วันที่หกเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เพิ่ม แห่งวัดกลางบางแก้วก็ได้ ละสังขารมรมรณภาพไปเสียก่อนนั่นเอง ทำให้ หลวงพ่อพรในห่วงช่วงเวลานั้นก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีความตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นที่จะบวชในวัดกลางบางแก้วอยู่แล้วนั่นเอง ดังนั้น จึงได้นิมนต์ท่านพระครูวิบูลย์สิริธรรมแห่งวัดตุ๊กตาเนี่ยแหละครับผมซึ่งวัดตุ๊กตานี้ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดกลางบางแก้ว มาเป็นพระอุปัชฌาย์ บวชให้นั่นเอง โดยมีท่านพระประหลัด คุณวิโรแห่งวัดกลางบางแก้วเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์คำวัดตุ๊กตาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ จึงได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่าปภากโรนั่นเองนะครับผม เมื่อ เอ่อ หลวงพ่อพรได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ได้อยู่รับใช้ใกล้ชิด ท่านพระประหลัด ใบคุณวีโรนะครับผม ก็เรียกว่ารับใช้ใกล้ชิด ช่วยในการ บดยาทำยาผงยาจินดามณี เรียนรู้บรรดาพุทธคมไสยเวท คาถาอาคมจากพระประหลัดใบคุณวีโรไปด้วย แล้วก็ได้ถ่ายรับการถ่ายทอดนี่แหละครับผม วิชาพุทธคมต่างๆซึ่งท่าน พระประหลัดใบนี้ได้รับการถ่ายทอดพุทธคมจากหลวงปู่เพิ่มไว้มากเช่นกัน ดังนั้น ท่านหลวงพ่อพรนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีวาสนาเป็นผู้ที่โชคดี ได้เป็นศิษย์ของพระประหลัดใบคุณวิโร นะครับผม แล้วก็ได้ฝึกการช่วยเหลือ ในการทำเบี้ยแก้นี่แหละครับผม แต่ว่า ในห่วงช่วงเวลาที่ พระประหลัดใบคุณวิโร ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้วได้เพียงปีเดียว ก็ได้ละสังขารมรณภาพลงนี่แหละครับผม ซึ่งองค์ท่านพระประหลัดใบนี้ ท่านได้มี ส่วนช่วยในการพัฒนาวัดกลางบางแก้ว มากรูปหนึ่งนั่นเอง เมื่อพระประหลัดใบมรณภาพลงแล้วท่านหลวงพ่อพร ก็ได้ไปรับใช้ท่านพระครูสิริชัยคณาลักษณ์หรือหลวงพ่อสนั่น ซึ่งหลวงพ่อสนั่นนี้ขณะนั้นดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็ได้เป็นเจ้าอาวาส วัดกลางบางแก้วรูปต่อมานั่นเอง จึงทำให้เป็นที่ รักและเมตตา ไว้เนื้อเชื่อใจ จากท่านหลวงพ่อสนั่นเป็นอย่างมากนะครับผม แล้วในห่วงช่วงเวลานั้น ท่านหลวงพ่อพรก็ยังมีโอกาสได้รับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วอยู่เสมอนั่นเอง ในห้วงช่วงเวลาที่วัดกลางบางแก้วได้สร้างพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายกหรือหลวงปู่เพิ่ม นี่แหละครับผม เมื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ พระพุทธวิถีนายกเสร็จเรียบร้อยแล้วท่าน หลวงพ่อสนั่นหรือท่านพระครูสิริชัยคณารักษ์ เจ้าอาวาสในช่วงเวลานั้น จึงได้มอบหมายให้หลวงพ่อพรนี้ เป็นพระอยู่ดูแลพิพิธภัณฑ์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญในห้วงชีวิตหลวงพ่อพรด้วยเช่นกันเพราะว่าห้องนอนของท่านหลวงพ่อพรนั้น ในพิพิธภัณฑ์นั้นอยู่ติดกับห้องคัมภีร์โบราณซึ่งเป็นตำรับตำรา พุทธคมไสยเวท ของโบราณ ของวัดกลางบางแก้ว ซึ่งสืบทอดตกทอดมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยานู่นแหละครับผมโดยมีท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วตกทอดกันมาแล้วครับผม ก็เป็นโอกาสดีในยามว่างท่านหลวงพ่อพร ก็จะได้ค้นคว้าศึกษาตำรา พุทธคมไสยเวทโบราณนี่แหละครับผมทำให้บังเกิดความเข้าใจในวิชาการต่างๆไปมากมายพอสมควร ครั้นการเวลาต่อมาเมื่อท่านเจ้าพระคุณ เจ้าอาวาสหรือหลวงพ่อปุ่นเจ้าอาวาสวัดบางแก้ว ได้มรณภาพลงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งวัดบางแก้วนี้ มีของสำคัญคู่วัดคู่บ้านคู่เมือง อยู่ประจำวัดด้วยนั่นก็คือ งาช้างดำนั่นเอง เมื่อ เอ่อเจ้าอาวาส วัดบางแก้ว ได้มรณภาพลง ท่านเจ้าคณะตำบล หรือท่านพระครูพิทักษ์วีรธรรมหรือท่านหลวงพ่อสืบวัดสิงห์นี่แหละครับผม จึงจะต้องเป็นภาระในการมองหาในการหาพระ ภิกษุรูปใหม่ มาเป็นเจ้าวาดวัดบางแก้วแทนหลวงพ่อปุ่นนั่นเอง เพราะว่า มีของสำคัญก็คืองาช้างดำเป็นสมบัติอันมีค่าของวัด จะต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดี นะครับผม เมื่อใช้เวลาพอสมควร จึง ได้มาที่วัดกลางบางแก้ว มองหาพระที่เรียกว่าไว้ใจได้เป็นผู้มี ศีลญาจริยวัตรที่ เข้มแข็งนะครับผมจะได้ดูแลรักษาสมบัติของวัดได้ด้วยนั่นเอง เมื่อ การเวลาผ่านมา มองหาอยู่นาน สังเกตอยู่นานนะครับผม ท่านหลวงพ่อสืบ จึงได้เห็นอุปนิสัยรอบคอบ แล้วก็เห็นว่าท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพร ปภากโร แห่งวัดกลางบางแก้วพระหนุ่มนี่แหละครับผม ซึ่งในขณะนั้นก็ถือว่ามีพรรษาสูงแล้ว เป็นพระที่มีศีลาจารวัตรที่เคร่งครัด แล้วก็ดูแล้วเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ที่สามารถจะปกครองคณะสงฆ์ สามารถที่จะเป็นที่พึ่งของศรัทธาญาติโยมได้ด้วย แล้วก็จะมีบารมีในการ รักษาสมบัติงาช้างดำของวัดได้ด้วยนั่นเอง จึงได้ตัดสินใจ ส่ง มอบตำแหน่งเจ้าวาด วัดบางแก้วให้กับองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพรนี่แหละครับผมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับผม ก็ทำให้เรียกว่าหลวงพ่อสืบไม่ผิดหวังนั่นเอง ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างเป็นทางการเป็นต้นมานั่นเอง สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพรนั้น ได้รับความนิยม จากศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างมาก นะครับผม เพราะว่าท่านนั้น เป็นพระที่มีเมตตาสูง มีพุทธคมไสยเวทที่ สามารถปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านนั้นมีประสบการณ์รอบด้าน ทั้งเมตตามหานิยม ทั้งปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ แล้วก็โชคลาภการค้าการขายเป็นที่ประจักษ์ใจแก่ศรัทธาญาติโยมผู้ที่นำไปสักการะบูชานั่นเอง สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ของหลวงพ่อพรที่นำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ บางท่านก็เรียกว่าเป็นเหรียญขวัญถุงก็มีนะครับผม เป็นเหรียญกลมๆ ไม่มีห่วงไร้ห่วงนั่นเอง เป็นพุทธลักษณะเหรียญ กลมแล้วก็ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนท่านหลวงพ่อพร หน้าตรงครึ่งองค์ละครับผม ไซส์หรือว่าขนาดของเหรียญนี้ก็ประมาณเหรียญห้าบาทของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียดของเหรียญไปพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับกล่องที่บรรจุเหรียญรุ่นสำคัญรุ่นนี้นะครับผม เป็นกล่องสี่เหลี่ยม สีขาวใส มุมบนซ้ายและขวานั้นเป็นลวดลายไทยลงทองนะครับผมตัวหนังสือไทยก็สีทองทั้งหมด ตัวหนังสือด้านบนภาษาไทยโค้งๆเนี่ยแหละครับผม เขียนไว้ว่าเหรียญเมตตามหานิยม รุ่น จันเพ็ญธงชัย ชื่อรุ่นนี้ก็เป็นสิริมงคลนาม อันเป็นมงคลนามอย่างยิ่งจันเพ็ญ นะครับผมแล้วก็ธงชัย พระครู พิจิตรสรคุณ ในวงเล็บพร ปภากโร วัดบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจนครปฐม วันที่สิบเอ็ดเดือนมกราคม เลขไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าละครับผม คำว่าจันเพ็ญจันเพ็ญก็หมายถึงค่ำคืนที่มีพระจันทร์ เต็มดวงสุขสว่างไสวในพื้นพิภพของเราเนี่ยแหละครับผม ค่ำคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงหรือว่าจันทร์เพ็ญนี้ มีความหมายในทางที่เป็นสิริมงคล คืนจันทร์เพ็ญ มี ความเชื่อกันว่าจันทร์เพ็ญนี้เสริม เสน่ห์ เสริมโชคชะตาทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ความรักความเมตตา เสริมส่งดวงชะตาทั้งทางด้านการเงินและการงานนั่นเองเพราะฉะนั้นคำว่าจันทร์เพ็ญนี้ จึงเป็นสิ่งที่ ปรารถนา ของทุกๆท่านนั่นแหละครับผมค่ำคืนไหนถ้าเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง เราก็จะมีความสุขนะครับผมสมัยก่อนบ้านนอกนั้น ไม่ค่อยมีไฟฟ้าถ้าพระจันทร์เต็มดวงก็จะเล่นหมากลี่กันอย่างเพลิดเพลินเจริญใจมีความสุขจากแสงจันทร์อันนี้เป็นเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยม นะครับผม เสริมดวงชะตานั่นเอง สำหรับคำว่าธงชัยนั้น คำว่าธงชัยวันธงชัยก็คือวันดี วันธงชัยเป็นวันที่มีความเชื่อ เอ่อกันว่าเป็นวันที่ทำอะไรก็จะสำเร็จ เป็นวันที่ วันดีมีผลดี มีโชคมีชัยชนะเป็นวันแห่งความเป็นมิ่งขวัญนั่นเองเป็นวันชัยชนะก็ถือว่าเป็นวัน อธิบดีหรือว่าเป็นวันดีให้คุณทางเรื่องของอำนาจ เรื่องของบารมีความเป็นใหญ่เป็นนักปกครองเป็นผู้นำคน มีอำนาจในการปกครองควบคุมดูแลผู้คนนั่นเอง แล้วยังเป็นวันธงชัยถือว่าเป็นวันที่ อำนวยทางด้าน โชคลาภความเป็นใหญ่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าจันเพ็ญธงชัยจึงมีความหมายในทางที่เป็นมงคลอันเลิศครอบ คลุมทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผู้ที่ น้อม อธิษฐานจิต ขอขอความเมตตาจากเหรียญ ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพรนี่แหละครับผม เมื่อนำมาเปรียบเทียบไซส์หรือว่าขนาดกับเหรียญห้าบาทก็จะสังเกตเห็นว่าเหรียญห้าของเรานี่จะใหญ่สักกว่า นะครับผม จะใหญ่กว่านิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเหรียญ รุ่นสำคัญ รุ่นนี้นะครับผม จันเพ็ญธงชัยรุ่นนี้ก็ถือว่าไซส์ขนาดกำลังงามไม่เล็กไม่ใหญ่เพราะว่าถ้านำไปเลี่ยมขยายปีกอีกแล้ว ก็จะเพิ่มขนาด ออกไปอีกนิดหนึ่งนั่นเองเรียกว่าเด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีแขวนก็น่ารักนะครับผมเป็นเหรียญกลม ไร้ห่วงไร้กังวลนั่นเอง หมดห่วงหมดกังวล ยกขอบสูงด้านบน ส่วนด้านในนั้นก็ยกขอบ ลดหลั่นกันมานะครับผมเหรียญนี่กลมดิกเลย ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อพรนี่แหละครับผม หน้าตรงครึ่งองค์ ท่านจะสังเกตเห็นใบหน้าแววตาเมตตาเส้นเกศาของท่านนั้นละเอียดยิบ เหมือนมีชีวิตจิตใจ นะครับผม ใบหน้าของท่านนั้น ดูแล้วเข้มขลัง ดูแล้ว แววตานั้นรอยยิ้มนั้นแฝงไปด้วยความเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมนี่แหละครับผม เม็ดตานี่กลมดิกเป็นเม็ดเลยนะครับผม เส้นสายต่างๆเรียบง่ายแต่ว่าคลาสสิกนะครับผม จะต่อโค้ดไว้ทางด้านนี้คมชัดลึกนั่นเอง สำหรับด้านหลังของเหรียญนะครับผมก็ยกขอบสูง ด้านบนนั้นเป็นตัวหนังสือไทยโค้งเป็นนามองค์หลวงพ่อหลวงพ่อพร ล่างสุดเป็นนามของวัดวัดบางแก้วแล้วก็มีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดก็แสดงว่าเหรียญนี้ ท่านได้เมตตาสร้างปลุกเสกปีห้าแปดกล่องเป็นปีห้าเก้านั่นเองก็ดีนะครับผมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่ซ้ำใครนั่นเอง ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยมไม่ล้มนะครับผม มีหมายเลขกำกับเหรียญเอาไว้ด้วยเป็นเลขอาราบิกนี่แหละครับผม เส้นอักขระยันต์ต่างๆเหมือนเส้นขนมจีนนี่แหละครับผม ลวดลายสายเส้นนั้น คมชัดลึกตลอดไม่มีการขาดตอนนั่นแหละครับผม ตัวหนังสือหนังหาเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยมนั่นเอง ก็กราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ถ้ามีโอกาสผ่านไปทางเมืองนครปฐมเมืองนครชัยศรีก็แวะไปกราบร่วมบุญกับองค์ท่านได้นะครับผม เป็นเรียกว่าเนื้อนาบุญที่น่ากราบน่าไหว้น่าร่วมทำบุญกับท่านเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง หรือว่าบางท่านมีวัตถุมงคลทิพย์ของ องค์หลวงพ่ออยู่แล้ว นำมาเลี่ยมติดเนื้อติดตัวน้อมจิตอธิษฐานจิตนะครับเพราะว่าปีใหม่แล้ว เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ปีใหม่เรียกว่ามีทั้งชีวิตแล้วก็มีชีวานั่นเอง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญก็ สองเซนติเมตรนี่แหละครับผมโดยประมาณ โดยประมาณนะครับผม ประมาณสองเซนติเมตร อาจจะไม่ถึงสองเซนดีด้วยนะครับผม อาจจะเป็น หนึ่งจุดเก้า ด้วยซ้ำไป ก็ถือว่ากำลังงาม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่า จะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจและคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณพระครูพิจิตรสรคุณ หรือหลวงพ่อพรปภากโร วัดบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมี แผ่พระกระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขออานุภาพ บุญญาบารมี อิทธิบารมี องค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อพรวัดบางแก้วเมืองนครปฐม ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี อำนวยช่วยเหลือให้ทุกท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดอย่างไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ